สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราพามาดูบ้านร้างแห่งหนึ่ง นะครับ นะ ซึ่งไม่มีคนอยู่นานแล้วล่ะน่าจะเป็นนานแล้วนะ ครับ ดูต้นมะขามต้นนี้สิรูปร่างเขา รูปร่างก็ดู ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ มาดูมุมนี้ครับมุมนี้ครับ พอดูแล้วนึกถึงอะไรครับ โอเค พอดูแล้วนึกถึงอะไรครับ มันก็คือกิ่งไม้นั่นแหละนะครับ ต้นมะขามนั่นแหละเนาะ ถูกครับ ดูแปลกตาไปเจอกลางคืนมืดๆแสงสลัวสลัวสงสัยจะตกใจกันอยู่ ครู่หนึ่งนั่นแหละนะมาดูบ้านร้างหลังนี้นะครับ เขาว่ากันว่าถ้า หลังไหนไม่มีคนอยู่ หลังนั้นอาจจะเป็นที่อาศัยของบางสิ่งบางอย่าง นะ บ้านหลังนี้ ขั้นแรกเรามาดูบันไดก่อนนะ บันไดนี่ก็โอ้มีการเทคอนกรีตนะครับ แต่ตัวบ้านน่าจะ อายุมากกว่า50 ปีนะครับ ส่วนบันไดนี่ก็จะเป็นบันไดแบบ นี้ครับ บันไดขั้นแบบนี้ที่หายไปนะครับการทำบันไดเขาก็มีหลักการขั้นของเขาอยู่นะครับ นะแล้วเขาจะมีเรียกว่าโศก ในเรื่องของ เรื่องมีให้เล่าคลิปนี้ เราขอพูดถึงบันไดที่ ในยุคก่อนสมัยก่อนเขาพูดถึงว่าบันไดแม่ไม้นะเขาก็จะเอานี่แหละไม้จากตรงนี้แหละบันไดแม่ไม้นี่แหละไม้อะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นไม้กลมๆหรือไม้ไผ่ หรืออาจจะเป็น ไม้ลักษณะทรงนี้ก็ได้นะ เขาก็จะเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลัง ก็แล้วแต่ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะ แต่เขาต้องเลือกเอาว่า บันไดแม่ไม้ก็คือต้องแม่ไม้ผัวตายถึงไม่มีผัวตั้งแต่ผัวตายไปก็ต้องไม่มีผัวนะ ถึงจะใช้ได้นะ เขาก็จะเหลืออยู่แค่ไหนเขาก็จะเอาไปแค่นั้นนะ ในความเชื่อนะเกี่ยวกับบันไดแม่ไม้เนี่ย มันก็จะมี บางความเชื่อนะบางพื้นที่ เขาจะเรียกว่าบันไดผี ในคติโบราณของไทยนะ เขามักจะไม่ค่อยสร้างบันไดที่มันจะเป็นเลขคู่สักเท่าไหร่เพราะ เขาเชื่อว่ามีความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับว่าเลขคู่นี่เป็นทางขึ้นของผีหรือดวงวิญญาณ คำว่าผีหรือดวงวิญญาณนี้ก็คือ เป็นประเภทว่าดวงวิญญาณที่เราไม่ต้อนรับ ไม่น่าที่จะให้เข้าใกล้บ้านเรือนอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนนะครับคนละดวงวิญญาณนะ มันอาจจะบังเกิดให้ คนในบ้านนั้นเจ็บป่วย อยู่อาศัยลำบาก อยู่ไปก็ไม่มีความสุข ทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีผลทำให้ ผู้ชายในบ้านนั้นตายจนหมด ผลสุดท้ายก็เหลือแต่แม่ม่าย นี่คือบันไดแม่ม่ายนะครับ ก็คือ ผัวตายเหลือแต่เมียนะ ประมาณนั้น จะแต่งงานกี่คนก็ ตายไปด้วยนะ ประมาณนี้นะ เหมือนดวงกินผัว นะเรื่องของลักษณะสโลกบันไดนั้นในแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อย แต่บางความเชื่อเขาก็คล้ายๆกันนะ แต่การทำบันไดเนี่ยเขาก็จะ มีโศกของเขาอยู่นะ เพื่อที่จะว่า ให้ผู้อยู่อาศัยนั้นเจริญรุ่งเรืองอยู่กันอย่างมีความสุขนะ ถ้าทำไม่ถูกหลักแล้ว อาจจะกลายเป็นบันไดแม่ม่ายหรือบันไดผีก็ว่ากันไปนะ สุดท้ายครอบครัวนั้น คนเป็นผัวก็จะตายลง เหลือแต่ เมียคนเดียวซึ่งก็กลายเป็นบันไดแม่ม่ายนะ
ส่วนสมัยก่อนนะครับในยุคโบราณการทำคุณไสย เขาก็จะ มาขุดดินแล้วฝัง สิ่งที่เป็นคุณไสยนั้นลงใต้บันได เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเจ้าของบ้านเที่ยวขึ้นเที่ยวลงก็จะมาต้องคุณไสยหรือมาโดนคุณไสยนะตรงนี้นะ จะต้องถูกคนด้วยนะคุณไสยบางตัวเขาจะระบุคน คนที่ไม่ถูกระบุเขาก็จะรอดไปส่วนคนที่ถูกระบุก็จะ โดนอาถรรพ์ไปเต็มๆเขาก็จะซุกไว้ใต้บันไดอย่างนี้นะขึ้นคอมนะบางคนก็จะสมัยแรกๆสมัยก่อน โบราณจริงๆเขาจะไม่เทปูนคอนกรีตอย่างนี้หรอกนะครับ เขาจะมีแค่ตัวนี้แหละนะเขาจะมีแค่บันได แล้วก็จะมี ผูกเชือกโยง เวลาไม่อยู่บ้านก็จะ ดึงบันไดออกมาเพื่อที่จะไม่ให้ หมาขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็มีคุณไสยอย่างหนึ่งที่ เวลา ผีเข้า เหมือนในหนังเคยเห็นในหนังไหม เขาก็จะปะผีอยู่ข้างบนแล้วกลัวผีหนีเนี่ยเขาก็จะตอกตะปูกลับด้านบันไดเพื่อผีไม่ให้เห็นทางออกผีหาทางไปไม่ได้ พอตอกตะปูกลับด้านหรือพลิกอะไรกลับด้านเนี่ยเขาก็จะไปไม่เป็นนะดวงวิญญาณก็จะไปไม่ถูกนั่นคือเคล็ดนะอันนี้คือความเชื่อเกี่ยวกับบันไดนะแล้วก็มันก็จะมีอีกหลายๆอย่าง ความเชื่อเกี่ยวกับบันไดเนี่ยครับ เขาจะเอาเนื้อ ไม้บันไดแม่ไม้เนี่ยไปทำเครื่องรางของขลัง หรือเขาจะ ทำคุณไสยใส่ผู้อาศัยอยู่ในบ้านเขาก็จะขุดหลุม แล้วก็ยัดของขลังยัดสิ่งบางสิ่งบางอย่างลงไปในดินตรงนี้ เขาจะขุดดิน นะ แล้วเขาจะฝังแล้วก็กลบ นะเขาจะฝังดินเอาไว้ พอเจ้าของบ้านเที่ยวขึ้นเที่ยวลงหรือผู้ที่เป็นเป้าหมาย มาข้ามสิ่งนั้นอาถรรพ์ก็จะต้องตัวคนนั้นไป นี่คือลักษณะการทำอาถรรพ์แบบในสมัยก่อนนะที่พูดมาคือมีหลายแบบหลายวิธีนะไม่ได้รวบรวมเป็นวิธีเดียว แต่นำมาเล่าให้มันเป็นคลิปเดียวกันเท่านั้นเองนะ ก็คือบันไดแม่หม้ายเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างหนึ่งของพวกที่ชื่นชอบในเครื่องรางของขลังที่เอาไปทำได้หลายๆ อย่างเนาะ และสอง คุณไสยที่ฝังไว้ใต้บันไดนะก็อีกแบบหนึ่งนะ ลักษณะของบ้านสมัยก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่น มีเรือนชาน มีโอ่งน้ำตั้งอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ แต่น่าจะผุพังไปแล้วนะ ในบางบ้านนะครับ ตำราความเชื่อนะ เขาบอกว่าที่ดินบางที่ก็ไม่เป็นคุณต่อผู้อยู่อาศัย บ้านบางหลัง ก็ใช่ว่าจะเกิดคุณนะครับ ถ้าทำผิดลักษณะ ถ้าทำผิดหลักการนะ มันก็จะส่อแววนำพาไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความไม่เจริญ ทำให้บ้านหลังนั้นนะ หมายถึงคนในครอบครัวอาจจะมีส่วนระหองระแหงนะ ผัวเมียทะเลาะกัน ลูกเต้าต้องแยกแตกไปอีกทาง อันนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ได้บอกว่าให้มาซ้ำเติมกับครอบครัวไหน เพียงแต่ว่าเราอยากบอกเล่าว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อ ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆ มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเราและครอบครัว ก็น่าจะจดจำหรือน่าจะทำแหละ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ถูกต้อง ถ้าโบราณเขาห้ามไว้ ก็ควรจะเชื่อบ้าง เพื่อความสบายใจเนาะ ต้นมะขามใหญ่ครับผม พวกเราไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าของที่เขายังอยู่แถวนี้ไหมนะครับ แต่ดูต้นมะขามต้นนี้ดูหน้าตาท่าทางเขาไม่ค่อยจะมีอะไรที่แปลกๆอยู่นะครับ นะ เป็นเรื่องของความแปลก อย่ากลับหัวดูนะครับ ไม่ควรจะกลับหัวดู ตรงนี้ก็ดูเหมือนงวงช้างยังไงไม่รู้ ดูมุมนี้นะครับ ต้นมะขามต้นนี้ดูครับ นี่ไงครับ เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาอยู่ ส่อแววให้จินตนาการไปทั่วละครับ เนาะ เป็นเรื่องของความแปลก เป็นเรื่องของความเชื่อนะ เป็นเรื่องของทัศนคตินะครับ นำมาให้ดูให้ชม นำมาของแปลกเล่าสู่กันฟัง ปะปนกับความเชื่อ สำหรับคลิปนี้นำมาฝากกันประมาณนี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัย พลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ